พี่พอเห็นภาพนะครับพูดง่ายๆผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราขออัญเชิญนะครับพุทธวจนะของพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราก็เหมือนกันในธรรมชาติของหุ้นผู้ใดเห็นธรรมชาติของกราฟหุ้น ผู้นั้นก็จะเห็นถึงความร่ำรวยและความสำเร็จให้ได้ ดังนั้นนะครับรู้อย่างว่าคนฉลาดเห็น ความจริงของกราฟธรรมชาติของกราฟราคาฟังไว้ก่อนนะคนฉลาดเห็นความจริงธรรมชาติของกราฟราคานี่คือความจริงยืนยกไล่กดแล้วก็รู้เลยว่าช่วงยืนเป็นช่วงราคาถูกอยู่โซนล่างช่วงไล่เป็นช่วงราคาแพงช่วงกดก็แปลว่าจุดสูงสุดของราคาราคาก็เริ่มร่วงลงมาก็กลายเป็นช่วงกดแสดงว่า คนฉลาดเห็นความจริงในธรรมชาติของกราฟ และคนฉลาดที่ฉลาดกว่าเห็นอะไรอีกเห็นธรรมชาติของกราฟเอามาเป็นประโยชน์แก่ตัวเองได้เพราะของถูกอยู่จังหวะยืนราคาเริ่มแพงคือเริ่มยกแพงสุดคือไล่ไล่จบรอบก็คือแพงสุดแล้วก็ถูกทุบร่วงอ๋อดังนั้นคนฉลาดจึงพัฒนาตัวเป็นอะไรรายใหญ่แล้วพัฒนาตัวขึ้นไปอีกคืออะไรเจ้ามือเข้าใจยัง แต่คนโง่คืออะไรรายย่อยแล้วก็เมา อันนี้ต่างหากคือธรรมชาติของคน คนไม่ว่าจะเรียนในห้องเดียวคลาสเดียวกันในกลุ่มเดียวกันอำเภอจังหวัดเดียวกันโรงเรียนเดียวกันมันก็ยังมีคนโง่กับคนฉลาด แต่พี่น้องโชคในกลุ่มพี่น้องทุกคนอย่างน้อยต้องเป็นคนฉลาดแต่ฉลาดน้อยหรือฉลาดมากค่อยว่ากันไม่มีคนโง่ในกลุ่มพี่น้องโชคแน่ๆเพราะโชคเต็มที่ในการสอนและละเอียดขนาดนี้ให้แล้ว นี่นะครับ คนฉลาดคือรายใหญ่หรือเจ้ามือคนฉลาดจึงคิดไซเคิลในการทำเงิน ซ้อนกับธรรมชาติของกราฟ คนฉลาด เห็นความจริงในธรรมชาติของกราฟจริงไหม แล้วคนฉลาดรู้แล้วว่ากูจะเอาประโยชน์จากธรรมชาติของกราฟมาเป็นประโยชน์ของตัวกูได้ยังไง คนฉลาดจึงคิดวิธีและสรรสร้างเทคนิคตัวเองขึ้นมารองรับให้สอดประสานกับธรรมชาติของกราฟราคา ยืนยกไล่ใช่ไหมครับกดใช่ไหม คนฉลาดก็เลยใส่วิธีเข้าไปว่า กูก็เก็บสิช่วงยืนยกกูก็เริ่มทำเห็นไหม ไล่ราคาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไล่ราคาราคาแพงสุดกูก็ปล่อยให้หมดเวลาปล่อยหมดมันก็ทุบร่วงทุบร่วงก็แปลว่าถ้าธรรมชาติของกราฟก็คือยืนยกไล่แล้วก็กดจริงไหมแต่ธรรมคนฉลาดมากกว่านี้คืออะไรไหม เก็บทำไล่ปล่อยแล้วก็ทุบร่วงเข้าใจยัง นี่ก็คือวัฏจักรเจ้าไง อันนี้คือธรรมชาติของคนเราเรียกว่าเทคนิคเจ้า มันก็คือเก็บทำไล่ปล่อยแล้วก็ทุบล่วงเมื่อทุบล่วงทุบราคาล่วงลงมาต่ำมากๆเจ้าก็เก็บใหม่เก็บได้ระดับหนึ่งก็เก็บเอามาทำไล่ปล่อยแสดงว่าเก็บก็คือยืนราคาของธรรมชาติเจ้าเข้าเก็บในจังหวะกราฟที่เป็นธรรมชาติของกราฟคือยืนราคา ธรรมชาติของกราฟที่เราเรียกว่าเริ่มยกสำหรับเจ้าก็แปลว่าที่มันยกเพราะกูเริ่มทำหรือเปล่าเข้าใจยัง ยืนยกไล่เห็นไหมครับไล่ของเจ้ากับไล่ของ ของกราฟราคามันก็เป็นไล่ตัวเดียวกัน แต่ของเจ้าคือเมื่อกูไล่ไปแล้วกูก็ยืนปล่อยของให้หมดหรือยืนปล่อยของให้มากสุดทำกำไรมากมันก็จะมีแก็ปหนึ่งที่ประเภทที่ว่าแท่งยาวๆซ้อนๆกันวันสองวันเห็นไหมครับมันก็แปลว่าจังหวะยืนปล่อยของที่ชัดเจนขึ้นเมื่อปล่อยของหมดก็ทุบราคาล่วงก็แปลว่าเก็บหุ้นทำราคาไล่ราคาปล่อยหุ้นเทขายแล้วก็ทุบราคาล่วงอันนี้ต่างหากคือวัฏจักรของคนฉลาด เก็บทำไล่ปล่อยทุบทำไมต้องใส่ตัวทุบด้วยเพราะทุบมันทำให้หุ้นลงมาเก็บได้เร็วขึ้น ราคาถูกเริ่มแพงแพงขึ้นแพงมากเทขายที่ราคาแพงแล้วทุบจนมาราคาถูกแล้วก็เข้าเก็บอีกรอบหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าไซเคิลของเจ้า นี่คือวิธีการหรือเทคนิคการเล่นของคนฉลาด เก็ตบอ ไหน พอเข้าใจไหมครับ ดังนั้นนะครับพี่จำไว้นะครับเล่นหุ้นให้เก่งยังไงก็แล้วแต่เราไม่สามารถหนีธรรมชาติของกราฟไปได้ ดังนั้นนะครับเข้าใจสัจธรรมของกราฟราคาหุ้นให้ได้ แล้วดึงธรรมชาติของกราฟราคาหุ้นตรงนั้นนะครับ เอามาเป็นประโยชน์หนุนความสำเร็จให้กับตัวเองกันสิพี่ต้องเข้าใจนะเพราะนี่คือเรียนหุ้นแค่ครั้งที่สอง ถ้าพี่ถูกโชควาง mindset สะกดจิตใต้สำนึกอันนี้ได้ พี่จะเรียนอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับหุ้นได้ง่ายขึ้นพี่เข้าใจกับมันแล้วว่าหัวใจหลักของคุณค่าของมันนะอยู่ที่แม่บทคือธรรมชาติของกราฟผู้ใดเห็นธรรมชาติของกราฟผู้นั้นจะเห็นถึงความร่ำรวย นำประโยชน์ของธรรมชาติของกราฟเอามาเป็นประโยชน์ใส่ตัวให้ได้โชคดีใจครับที่พี่เข้าใจกันโอ้ยน้ำตาซึมดังนั้นนะครับพี่ครับพี่แยกสรุปนะ วันนี้พี่ต้องเข้าใจธรรมชาติของกราฟราคา และครั้งหน้าโชคจะเอากราฟราคามาให้เห็นแล้วมาช่วยกันซ้ำสะกดจิตเห็นว่าสุดท้ายทุกกราฟราคามันยืนยกไล่กดเป็นอย่างนี้ แล้วครั้งต่อไปก็จะมากลายเป็นว่าแล้วธรรมชาติของเจ้าล่ะธรรมชาติของคนฉลาดล่ะคืออะไรเก็บทำไล่ปล่อยทุบเราก็ต้องมาเข้าใจตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีธรรมชาติของคนโง่อีก คนโง่อย่าเรียนรู้ แต่แค่เข้าใจเขาอ๋อเพราะมึงโง่มึงขาดความรู้นี่เองมึงถึงได้เข้าจังหวะนี้แล้วโง่เข้าใจยัง ดังนั้นนี่คือการปูพื้นความรู้สำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยเรียนหุ้นได้ลึกและละเอียดที่สุดที่เข้าใจแก่นแท้อันเป็นผลึกของการเล่นหุ้นที่แท้จริงเข้าใจผลึกนี้ให้ได้แล้วพี่จะเก่งเป็นเซียนในการเล่นหุ้นแน่นอน เพราะนี่คือความจริงพี่ครับจดคำนี้ไว้นะแล้วดอกจันสรุปใส่นี้ให้ด้วย เล่นหุ้นยังไงก็แล้วแต่อย่าฝืนธรรมชาติของกราฟ จดคำนี้ไว้เลยเล่นหุ้นยังไงก็แล้วแต่อย่าฝืนธรรมชาติของกราฟ อย่าฝืนธรรมชาติของวัฏจักรเจ้าธรรมชาติของคนที่เรียกว่าคนฉลาดนะครับอย่าฝืนธรรมชาติของคนฉลาดก็คือวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยใครคอยตามธรรมชาติของกราฟราคาได้ คนนั้นได้ประโยชน์มีโอกาสรวยแต่ใครคอยตามธรรมชาติของคนฉลาดหรือคือวัฏจักรเจ้าได้คนคนนั้นจะรวยห้ามเล่นสวนกับเจ้าเพราะเจ้าสร้างเทคนิครูปแบบขึ้นมาเพื่อพิฆาตเมาแสดงว่าใครคอยตามจังหวะหรือเต้นไปตามจังหวะที่เจ้ากำลังทำได้คนคนนั้นจะได้ประโยชน์จากธรรมชาติของกราฟและธรรมชาติของคนฉลาดเช่นเจ้า สรุปออกมาด้วยพี่ครับหุ้นเซเว่นน่ะยังไงก็ขึ้นแต่อีกนานแค่ไหนโชคไม่รู้ครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็เก็บใหม่อีกรอบหนึ่งฟังไว้ก่อนนะทุกคนมือใหม่มือเก่านะ ถ้ามันขาดทุน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วควรจะขายทิ้งไม่ใช่กัดฟันถือทนเกมการเล่นหุ้นจำไว้เลยนะครับสำคัญที่สุดในข้อเมื่อกี้นึกออกไหมครับ ห้ามสวนกับธรรมชาติของกราฟราคาแล้วห้ามสวนกับธรรมชาติของ คนฉลาดก็คือเจ้ามือหรือไซเคิลของเจ้ามือวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยคนจะรวยได้ต้องสอดประสานกับธรรมชาติของกราฟและธรรมชาติของคนฉลาดรอบที่คนฉลาดกำลังเล่นดังนั้น คนฉลาดหรือเจ้ามือใช้เทคนิคพิฆาตเมาเพราะเมาจะเล่นสวน นึกออกไหมครับ แต่เราต้องฉลาด คอยตามจังหวะการเล่นของเจ้ามือเพราะจังหวะการเล่นของเจ้ามือก็ถูกกำหนดและคอยตามธรรมชาติของกราฟ เข้าใจยังดังนั้นพี่ต้องตอบโชคด้วยว่าอะไรเป็นตัวกำหนด เทคนิคการเล่นของคนฉลาดหรือเจ้ามืออะไรเป็นตัวกำหนดเทคนิคการเล่นของคนฉลาดหรือเจ้ามือ ถูกต้อง ธรรมชาติของกราฟ มันเป็นตัวกำหนดให้เจ้ามือหรือคนฉลาดต้องทรายวิธีการเล่นให้สอดประสานกับยืนยกใช่ไหมครับยืนยกไล่กด เจ้าวัฏจักรเจ้าจึงใส่เทคนิคขึ้นมาว่าเก็บทำไล่ปล่อยเห็นไหมแล้วก็ทุบล่วงธรรมชาติของกราฟเห็นไหมกล่องกราฟราคาคือยืนยกไล่แล้วก็กดจริงไหมเจ้ามือก็เลยซ้อนกันเลยว่ายืนใช่ไหมกูเก็บ ยกใช่ไหมกูทำไล่ใช่ไหมกูไล่แต่ก็กูขอยืนปล่อยของให้หมดอีกสักนิดหนึ่งนานอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับก็คือปล่อยปล่อยเสร็จกูก็ทุบราคาล่วงแสดงว่าธรรมชาติของกราฟเป็นตัวกำหนดเทคนิคของเจ้ามือดังนั้นเทคนิคของเจ้ามือเก็บทำไล่ปล่อยทุบนั้นเป็นเทคนิคที่ใส่ขึ้นมาออกแบบขึ้นมาให้สอดประสานกับธรรมชาติของกราฟราคาเท่านั้น